รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
ว่าเซนเป็นหนุ่มนักร้องแบบนี้ คิดว่าเซนแบบว่าเคยมีเจอเหตุสมมตินะคะว่าเซนน่ะเคยเจอเหตุการณ์แบบว่าเต้นเต้นอยู่แบบโอ้โหออกสเต็ปแดนแรงมากเลย แล้วอยู่ดีแบบเป้าขาดหรือลืมรูดซิปอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอแบบว่าสมมติว่าเจอเราจะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ยังไง
อ๋อ ก็ถ้าสมมุติว่าเจอเหตุการณ์แบบนั้นอุบิเหตุกลางเวทีนะครับก็คงต้อง
อืม ครับ
ก็ต้องก็ต้องโชว์ให้ให้จบไปก่อนนะก็คือมันก็คงไม่หนักหนาเกินไปเราก็พยายามที่จะเออสปีดแสดงสปิริตนะครับว่าก็โชว์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์ปัญหาหลังเวทีอะครับก็
เออ
คงไม่มีใครเห็นหรอก
ถ้าสมมุติแบบว่าเคยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยจริงๆไหมคะไม่ว่าจะเป็นซิปแตกหรือเป้ารั่วแบบเต้นมากจัดจนแบบเอ้ยเห็นไอ้นั่นเลยจนคนแบบโอ้อย่างนี้เลยอะเคยเจอไหมครับ
ครับก็เคยเจอเหตุการณ์แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาวงการก็คือประมาณว่าเป็นงานโรงเรียนเต้นลีลาศอะไรประมาณนี้ครับก็คือเขาจะมีอาจารย์อาจารย์ก็จะพาจับคู่จับคู่แต่ปรากฏว่าวันนั้นไม่ได้เอาเข็มขัดมาเข็มขัดหลวมแล้วก็เต้นไปก็ต้องแบบเอามือแบบคอยดึงดึงไว้แต่แต่แต่ไม่มีการไม่มีการล่วงไปอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าลำบากเหมือนกันวันนั้นครับ
อื ม อ๋อสมัยเด็กๆครับ อ๋อ อ๋อ แล้วก็คือว่าตอนนั้นแบบว่าเนียนๆเลยแบบว่าดึงอย่างเดียว
เนียนๆใช่ก็มีเต้นมันจะมีช่วงที่ไม่ได้เอามือจับทั้งหมดแล้วก็แบบต้องต้องดึงไว้ก่อนเลยประคองไว้ไงเพราะว่าคนมันเยอะได้ครับคือเต้นกันทั้งห้องอยู่แล้วก็เลยแบบว่าเออพอกรุบกรุบเกลื่อนๆไปได้อย่างเงี้ยครับ
เออ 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 อืม แล้วมีคนถามไหมพอลงจากหลังจากเวทีว่าเฮ้ยทำไมเซนต้องจับกางเกงเออ
ทุกคนรู้เพื่อนเราก็รู้เพราะว่า คู่เราก็ต้องรู้อยู่แล้วอะไรก็มีแบบก็ไม่ถึงไม่ถึงกับมากอาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ แล้วเซนเคยแบบว่าลืมแบบว่ารูดซิปแล้วแบบเดินแบบโชว์แบบโอ้โหแต่งตัวมาเท่เลยแต่แบบเคยไหมครับ
ลืมรูดซิปน่าน่าจะไม่ค่อยเคยเพราะเราก็แบบ
แล้วคนรอบข้างมีไหมครับแบบเคยเจอเหตุการณ์
คนรอบข้างคนรอบข้างอาจจะมีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
ถ้าในวงการก็ยังยังไม่เจอนะที่แบบเออแบบฮาๆก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ
อ๋อ แล้วอยากเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมครับเวลาเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อย่าดีกว่าครับเราต้องแบบเออเราก็จะได้มันมันเป็นอะไรที่ทำให้เรามั่นใจถ้าเกิดว่ามันพอมันไม่ได้รูดซิปอะไรเงี้ยมันก็จะเสียความมั่นใจเนี่ยก็อยากให้เวลาถ้าเกิดว่าเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรก็เช็คดีๆแล้วกันเพราะพวกเราต้องแบบออกสู่สายตาประชาชนอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม ครับ อืม เออ อยากให้เซนช่วยแนะนำถึงวิธีการแก้ปัญหาอย่างนี้หน่อยเพราะว่าหลายๆคนนักร้องหลายคนหรือนักแสดงอะที่เขาบอกเขารู้สึกอย่างเงี้ยเขาก็มีวิธีการอย่างเงี้ยแบบให้ช่วยแก้ไขว่าจะมีการทำยังไงเต็มตัวยังไงครับ
อืมก็ถ้าเกิดว่าใครมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับหลายๆคนก็จะมีวิธีรับมือหลายอย่างบางคนก็จะเป็นมุกเล่นเป็นมุกตลกไปเลยแบบว่าอ๋อผมชอบทำอย่างนี้นะครับเป็นแบบเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยแบบแก้เขินไปแล้วค่อยแบบว่าเออไปไปปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งหรือว่าบางคนก็จะแบบเขินอายไปเลยแต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับเราก็ต้องแบบสมมติว่าอยู่อยู่กำลังโชว์อยู่อะไรเงี้ยก็คือโชว์ให้เต็มที่ไปก่อนเลยครับแล้วค่อยไปเคลียร์ด้านหลังเวทีฮะ
เออ เออ อืม อืม